สวัสดีครับ อันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ที่เรามาเช็คอินจังหวัดหนองคาย วันนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีหอยขมยักษ์นะครับ ใหญ่จริง ๆ ดูนะหนักมาก นี่นะครับ หนักมาก เรามาดูขนาดความใหญ่ของหอยนะฮะ พ่อตัดสายทิ้งได้เลยครับ กดตัวแดง กดตัวแดงออกได้เลยเดี๋ยวสายเข้านะ ครับผม นี่ครับ หอยขมเขาใหญ่จริง ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมตั้งใจมาไกลมากมาจากจังหวัดเชียงราย เพื่อที่จะมาจังหวัดหนองคาย มาเพื่อขอร้อง ให้คุณโต้งเนี่ยปล่อยลูกหอยออกมามั่ง มาขายให้ราคาเดิม มาช่วยเหลือเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรไทยได้ราคาถูก ได้ราคาเดิมได้ไหม เพราะตอนนี้บางเพจบางเจ้า กระโดดไปที่ตัวละ 150 บาท ตัวละ 200 บาท ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมผมด้วยขายตัวละ 130 บาท แต่ก่อนหน้านั้น นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะรับหอยที่นี่ไปในราคาที่เป็นธรรมอยู่กันได้ทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำให้พี่น้องเกษตรกร สามารถเข้าถึง โปรโมชั่นเดิมชุดเดิมคือ 1,100 บาท แม่หอยใหญ่ ๆ อย่างนี้ 12 ตัวเอาไปเลย ข่าวดี จากประสบการณ์ที่เราเคยขนส่งมานะครับ เราได้แก้ไขการขนส่ง แพคเกจจิ้งแบบใหม่ เจาะรูระบายอากาศ เราทดลองมาแล้วอัตราการตาย น้อยมากนะครับ ก็มีมากนิดหน่อยนะครับผม 10 ตัว 1,000 บาทนะครับ ค่าส่ง 50 บาทนะฮะ ค่าจัดเก็บปลายทาง 50 บาท 1,100 บาท เราแถมหอยไปอีกแม่หอย 2 ตัว กันตายนะครับ แต่ไม่มีเคลม อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตแล้วก็ส่งไปเนี่ยมันก็บอบบางนิดนึง แต่เราใช้ไปรษณีย์ไทย EMS เพราะฉะนั้นจะรวดเร็วแล้วก็จะไม่ดองงาน เราจะส่งแค่จันทร์อังคารพุธ3 วันนะฮะเขาก็จะส่งงานพฤหัสศุกร์เสาร์ ไปรษณีย์ไม่หยุดนะครับ จะหยุดวันอาทิตย์ พอดีเลยเราจะส่งต้นสัปดาห์นะครับ ผมมาถึงที่นี่เดี๋ยวเรา จะอีกคลิปหนึ่งเราจะไปอีกที่หนึ่งนะจะไปพบกับคุณโต้งไผ่ยักษ์ที่นั่น แล้วก็ จะมาดิ้วงานกันต่อนะครับผมพบกันตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ